Minthorror มิ้นจัง อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ
ตอนตำนานรัก นางนาคพระโขนง นางนาคหรือแม่นาคพระโขนง เธอเป็นหญิงสาวรูปโฉมงดงาม ใบหน้าสวยงาม ผิวพรรณขาวผ่อง ผมสีดำขับดุจเส้นไหม และด้วยความสวยของนางนาค จึงทำให้มีหนุ่มๆแวะเวียนมาขายขนมจีบกับเธอที่บ้านเป็นประจำ แต่นางนาคก็ไม่เคยสนใจชายใด จนกระทั่งนางนาคได้มาพบกับพ่อมาก เขาเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดี นิสัยดี แต่ติดที่ว่า นายมากคนนี้เป็นคนที่มีฐานะยากจน จึงทำให้พ่อของนางนาคไม่ค่อยจะชอบ และพยายามกีดกัน ไม่ให้นางนาคไปยุ่งเกี่ยวกับพ่อมาก เพราะพ่อนั้นหวังให้นางนาคแต่งงานกับคนที่ร่ำรวย เพื่อลูกสาวของตนนั้น จะได้มีชีวิตที่สุขสบายในอนาคตข้างหน้า
อีนาค พ่อสั่งเอ็งห้ามไปเจอไอ้มากแล้วไม่ใช่หรือ นี่เอ็งไม่เชื่อฟังคำที่พ่อสั่งเลยใช่ไหม
พ่อจ๋า ให้ลูกแต่งงานกับพี่มากเถอะนะจ๊ะ ลูกรักพี่มากมากเหลือเกิน เราสองคนรักกัน พ่ออย่าแยกพวกเราสองคนเลยนะพ่อ
ไม่ได้ นี่เอ็งบ้าไปแล้วหรืออีนาค ถ้าคนอื่นมาได้ยิน มันจะน่าเกลียดเอานะ เป็นสาวเป็นแส้มาพูดจาแบบนี้ได้ยังไง
แต่ยิ่งพ่อของเธอห้าม มันก็เหมือนยิ่งยุ พอทั้งสองคน ทั้งนางนาคและพ่อมาก ได้ตัดสินใจหนีตามกันไปอยู่แถวพระโขนง โดยการไปอยู่ที่บ้านไม้หลังเล็กติดริมท่าน้ำ เพื่อร่วมชีวิตคู่กัน โดยทั้งสองคนนั้นได้สาบานต่อกันและกันด้วย ว่าจะรักและดูแลกันไปตลอดชีวิต แต่แล้วความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นานนัก เมื่อพ่อมากได้รับหมายเกณฑ์ทหารจากทางการให้ไปเป็นทหารที่บางกอก พ่อมากจึงจำต้องแยกจากแม่นาคเพื่อไปรับใช้ชาติ ซึ่งในขณะนั้นแม่นาคเธอก็ได้ตั้งท้องอ่อนๆอยู่แล้ว ก่อนจะไปพ่อมากจึงบอกให้นางนาคดูแลตนเองและลูกให้ดี อย่าทำงานหักโหมจนเกินไป สัญญานะ ว่าพี่มากจะมีชีวิตกลับมาหาฉันกับลูกอย่างปลอดภัย พี่สัญญา พี่รักเอ็งนะนาค นาคก็รักพี่มากจ้ะ ทั้งสองคนบอกลากันด้วยความอาลัยอาวรณ์ ก่อนที่พ่อมากต้องจากไปเพื่อรับใช้ชาติ จนกระทั่งวันคืนได้ล่วงผ่านไป นางนาคก็เฝ้ารอสามีของเธออยู่ที่ท่าน้ำของบ้านทุกวัน เพื่อรอให้พี่มากกลับมา รอจนผ่านไปวันแล้ววันเล่า ก็เข้าสู่หน้าฝน นางนาคนั้นทำงานไถนาอย่างหนัก เพื่อหาเลี้ยงตนและลูกในท้องที่กำลังจะเกิดมาในเร็ววันนี้ จนถึงวันที่นางนาคปวดท้องที่จะคลอดลูก ก็ได้มีหมอตำแยมาทำคลอดที่บ้านของนางนาค แต่ด้วยว่าเด็กไม่ยอมกลับหัวคลอดออกมาสักที จนทำให้นางนาคเบ่งลูกจนหมดแรงและสิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้องของเธอ แต่หลังจากนั้น วิญญาณของนางนาคก็ยังคงวนเวียนเฝ้ารอสามีของเธออยู่ที่ท่าน้ำของบ้านทุกวัน และช่วงค่ำ ผีนางนาคก็มักที่จะร้องเพลงกล่อมลูกนอน แต่มันเป็นเสียงเพลงที่น่ากลัวและชวนขนลุกมาก จนชาวบ้านละแวกนั้น ต่างพากันรื้อถอนบ้านและพากันย้ายบ้านหนีไปด้วยความหวาดกลัว บางคนที่ยังทนอยู่แถวนั้น ก็ปิดบ้านเข้านอนกันแต่หัววัน ด้วยความกลัว แล้วในที่สุด วันที่นางนาครอคอยก็มาถึง วันที่พ่อมากได้กลับมาหาเธอและลูก ผีนางนาคนั้นร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกดีใจที่ได้พบพ่อมากอีกครั้ง <laughs> พี่มากค่ะ พี่มากกลับมาหานาคกับลูกแล้ว <laughs> หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขดี ส่วนมากก็ใช้ชีวิตอยู่แถวบ้านไม่ได้ไปไหน ตามที่แม่นาคสั่ง โดยแม่นาคให้เหตุผลว่าอยากให้พ่อมากนั้นพักผ่อนอยู่บ้านและอยู่กับลูกกับเมียเพราะด้วยความคิดถึง พ่อมากก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่พ่อมากก็ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติว่าเพื่อนบ้านละแวกนี้ดูเปลี่ยนไป เหมือนไม่มีคนอยู่บ้านเลย แถมปิดบ้านเงียบกันหมด จนน่าแปลกใจ แต่นางนาคก็ได้บอกกับพ่อมากว่า ช่วงนี้กาฬโรคกำลังระบาด ชาวบ้านเลยกลัวไม่ค่อยกล้าสุงสิงกับใคร เพราะกลัวจะติดโรคร้ายเอานั่นเอง จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาบอกพ่อมากด้วยความเป็นห่วงเรื่องนางนาค เพราะชาวบ้านได้ฝากฝังกับผู้ใหญ่มา
มากเอ้ย ข้ามีเรื่องจะบอกเองว่า เองตั้งใจฟังที่ข้าจะบอกดีๆนะ อีนาคเมียเองน่ะ มันตายไปนานแล้วนะเว้ยไอ้มาก ตั้งแต่มันคลอดลูกของเองแล้ว นี่ผู้ใหญ่พูดเลอะเทอะอะไรเนี่ย นาคเมียผมมันก็อยู่ปกติที่บ้าน ผู้ใหญ่จะไปดูด้วยกันไหมล่ะ ไม่เอาหรอกไอ้มาก ข้ามาเตือนเองแล้วนะ ถ้าเองไม่เชื่อก็ลองก้มมองใต้หว่างขาดู แล้วเองจะเห็นความจริง
ผู้ใหญ่บ้านพูดจบก็รีบหนีกลับบ้านไปทันที ก่อนที่ผีนางนาคจะมาพบเจอเข้า เมื่อพ่อมากกลับมาถึงบ้านก็รู้สึกหงุดหงิดมาก ที่ผู้ใหญ่บ้านมาหาว่าเมียตนตายแล้ว จึงได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้นางนาคฟัง นางนาคเธอก็ได้ร้องไห้ฟูมฟายใหญ่ และบอกกับพ่อมากว่า ตอนที่พี่มากไม่อยู่ ผู้ใหญ่บ้าน แกพยายามมาเกี้ยวพาราสีฉัน ที่บ้านอยู่บ่อยๆ แต่นาคก็ไม่เคยเล่นด้วย ผู้ใหญ่บ้านแกเลยกุเรื่อง ว่าฉันเป็นผีตายไปแล้ว ตอนคลอดมาหลอกทุกคน โดยหมอตำแยที่ทำคลอด ก็เริ่มโกหกด้วย จนชาวบ้าน พากันเชื่อเรื่องโกหกนี้กันหมด <laughs> นางนาคพูดพลางร้องไห้อย่างน่าสงสาร แน่นอนว่าถึงพ่อมากจะแปลกใจกับสิ่งที่นางนาคเล่าให้ฟังอยู่บ้าง แต่พ่อมากก็เลือกที่จะเชื่อสิ่งที่เมียบอก โดยเก็บเอาความสงสัยนั้นไว้ภายในใจ จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง นางนาคกำลังทำกับข้าวอยู่ที่บนห้องครัวของบ้าน จู่ๆมะนาวก็ดันกลิ้งตกลงร่องไม้ตกลงไปที่ใต้ถุนบ้าน ในตอนนั้นเองพ่อมากนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านพอดี แล้วก็เกิดทำของตกลงไปข้างล่าง จึงได้ลงมาเอา ก่อนที่จะคิดถึงคำพูดของผู้ใหญ่บ้านเรื่องการก้มหัวมองใต้หว่างขา และในตอนนั้นเองพ่อมากก็ได้เห็นนางนาคกำลังใช้มือยาวๆของเธอ เอื้อมลงมาหยิบเอาผลมะนาว พ่อมากที่เห็นภาพนั้นทั้งกลัวและตกใจเป็นอย่างมาก จึงได้วิ่งหนีไปที่วัด และเล่าทุกอย่างให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อจึงบอกให้พ่อมากไปร่วมสวดมนต์ในศาลาเพื่อกันไม่ให้วิญญาณของนางนาคตามมา แต่ในระหว่างกำลังสวดมนต์นั้น ก็มีเสียงนางนาคร้องเรียกพ่อมากตลอดเวลาให้ออกไปหาเธอ แต่พ่อมากก็ไม่ยอมออกไป จนกระทั่งนางนาคนั้นโผล่หัวลงมาจากศาลาของวัด สร้างความตกใจให้พ่อมากและพระเป็นอย่างมาก พี่มากคะ กลับบ้านกันเถอะนะ พี่มากคะ กลับบ้านเรากันเถอะนะ
อีนาค เอ็งตายไปแล้วเป็นผี ก็ไปอยู่ส่วนผีสิวะ จะมายุ่งกับคนเป็นทำไม
เป็นพระเป็นเจ้า อย่าริอาจมายุ่งเรื่องผัวเมีย ถ้าไม่อยากโดนข้าจับหักคอ นางนาคขู่พระ จนพระเริ่มกลัวเลยเงียบไป ก่อนที่ผีนางนาคนั้นจะพยายามอ้อนวอนขอร้องพ่อมาก จนเขาเกือบใจอ่อน แต่ก็ดีที่หลวงพี่คอยเตือนสติ จนวันนั้นนางนาคต้องร้องไห้กลับไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ และเมื่อชาวบ้านรู้เรื่องนี้เข้า จึงได้ทนกันไม่ไหว ไปเชิญหมอผีให้มาทำพิธีจัดการผีนางนาคกัน ด้วยการจับวิญญาณขังลงไปในหม้อดินเผา และสวดมนต์สะกดวิญญาณของเธอเอาไว้ ก่อนที่จะสาดน้ำมนต์ใส่นางนาค จนผีนางนาคกรีดร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จนพ่อมากรู้สึกสงสารเมียตนเองเป็นอย่างมาก และพยายามที่จะช่วยเหลือเมีย แต่ก็ถูกชาวบ้านห้ามเอาไว้ โอ้ย โอ้ย แสบ แสบร้อนเหลือเกิน พี่มากช่วยนาคด้วย
นาค พอกันได้แล้ว อย่าทำเมียข้า
แต่พ่อมากก็โดนชาวบ้านห้ามเอาไว้ จนในที่สุดวิญญาณของนางนาคก็ได้จับถ่วงลงหม้อดินไปในที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวความเฮี้ยนของวิญญาณรักของแม่นาคพระโขนงที่ชาวบ้านได้เล่าสืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่นจนถึงปัจจุบัน โดยเนื้อหานั้นอาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องราวความรักของภรรยาที่ตายทั้งกลม แล้วก็เฝ้ารอสามีกลับมาที่บ้านด้วยความรัก
สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปวิดีโอผีแม่นาคจบแล้วนะคะ จริงๆมิ้นก็มีเรื่องเกี่ยวกับที่มิ้นเคยพบเจอผีแม่นาคมาจริงๆกับตัวนะคะสำหรับใครถ้าอยากฟังแล้วก็สามารถเข้าไปดูตรงวิดีโอนะคะที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ